สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับผมคลิปนี้เป็นเพียงแค่ case study แล้วก็กรณีศึกษานะครับจากกราฟจริงในกราฟปัจจุบันนะครับผมไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือชักชวนให้เป็นการเข้าตามแต่อย่างใดนะครับนักลงทุนควรมีวิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผมเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับราคาทองคำนั้นมีการทุบร่วงหล่นลงมานะครับตามแผนเดิมที่เราได้วางไว้นั่นเองนะครับผมว่ามันน่าจะมากลับตัวแถบๆบริเวณ 4020 นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไปโฟกัสกันต่อนะครับกับทิศทางฝั่งทางขาลงนั่นเองนะครับผมโดยที่เราจะไปโฟกัสที่แนวต้านกันนั่นเองนะครับผมซึ่งแนวต้านแนวแรกเนี่ยนะครับจุดที่คาดว่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดในวันนี้เลยนะครับผมก็จะอยู่ที่ 4,000 นะครับถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็น 4,700 นะครับสูงขึ้นไปอีกก็จะเป็น 4,015 ถัดไปอีกก็จะเป็น 4035 นะครับสูงสุดประจำวันนี้ก็จะอยู่ที่ 4060 นั่นเองนะครับผมตัดสลับกลับมาที่ low of the day กันบ้างนะครับผมจุดที่คาดว่าจะเป็นเป้าหมายราคาของขาลงในวันนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ 3969 นะครับ 3962 3955 3934 นะครับแล้วก็ 3909 ตามลำดับเลยนะครับผมซึ่ง แนวดังกล่าวนะครับถ้าราคาย่อลงมาเนี่ยอาจจะมีการเด้งบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหน้าเทรดที่ได้เปรียบที่สุดนะตอนนี้ก็ยังคงเป็นขา sell นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดู Daily Bias กันต่อนะครับผมในส่วนของ Daily Bias นะครับก็คือว่าทิศทางหลักในวันนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะไหลไปทางไหนเนาะ เราก็ค้นพบว่านะครับเนื่องจากว่าแท่ง เมื่อวานนะครับกับเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับลักษณะของเขาเนี่ยปิดตัวเป็นในรูปแบบของ rejection ซึ่ง การ rejection ตรงนี้เนี่ยนะครับคือการปฏิเสธนะครับราคาในทิศทางทางฝั่งขาขึ้นเนาะเราอาจจะมองว่ามันมีการ sweep ในส่วนของ previous day high นะครับทั้ง 2 แท่งนี้นะครับผมฉะนั้นในมุมหนึ่งนะครับตลาดถือว่ามีการกวาด liquidity มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งอาจจะหมายความว่าในอนาคตนะครับอาจจะมีการย่อตัวลงไปนะครับผมและ ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับในวันศุกร์เนี่ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยราคาทองคำมักจะมีการปรับตัวลงนั่นเองนะครับมักจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับในช่วงเช้าเท่านั้นนะแต่ช่วงค่ำเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อหวนกลับขึ้นมานั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในมุมมอง SMC กันบ้างนะครับในมุมมอง SMC นะครับขออนุญาตไปเริ่มที่ Time Frame 90 นาทีก่อนเลยนะครับซึ่งใน 90 นาทีเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าหาจุดเด้งเฉยๆนะครับก็คือ พวกตำแหน่งออเดอร์คงค้างนะครับหรือโซนทางซ้ายมือนะครับอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมีการร่วงหล่นลงมาแต่ก็มีการพักเป็นช่วงๆนะครับเหมือนกับเป็นการชะลอนะครับของขาลงเนาะเขาก็จะลงเป็นขั้นแบบนี้เป็นต้นปุ๊บเด้งครั้งที่1เด้งครั้งที่2ฉะนั้นเด้งครั้งที่3ก็อาจจะมาตรงนี้นะครับผมแต่แนวดังกล่าวเนี่ยถ้าเขาลงมาใช้แล้วก็ลงหลักปักฐานได้สำเร็จเนี่ยอาจจะเป็นจุดกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นของเทรนขาขึ้นก็เป็นได้นะครับผมเนาะตามพวกตำแหน่งออเดอร์คงค้างตรงนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นออเดอร์คงค้างเนาะก็เคยชะลอราคาได้ครั้งหนึ่ง นะครับก็เด้งแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเด้งแล้วไม่สามารถที่จะ change character หรือเปลี่ยนโครงสร้างได้ก็ลงต่อ มาหาแนวถัดไปก็เด้งก็คือแนวปัจจุบันนี้ก็ต้องรอลุ้นครับว่าเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ไหมนะครับโอเคอันนี้คือภาพใหญ่เลยนะแต่ถ้าเราเอา intraday นะครับintraday ก็คือเทรดจบในวันนะครับถ้าเราเทรดจบในวันเนี่ยนะครับแนวไหนที่เราจะใส่ใจนะฮะหรือจับตามองก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะฮะเมื่อวานเนี่ยเรามีการเขาเรียกว่า ตี Fibo set นี้เนาะแล้วก็รอที่ 88.6 นะครับก็ราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาใช้ขึ้นมาชนนะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงไปอย่างรุนแรงนะครับผมเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับก็กลายเป็นเขาเรียกว่า setup ที่ success ไปนะครับผมตรงนี้ก็วิ่งตามแผนเลยและหลังจากนี้เล่นยังไงต่อนะครับก็คือตลาดเนี่ยอยู่ใน phase ของการเลือกทางแหละนะครับเลือกทางแล้วหมายความว่าไงเขามาเก็บของตรงนี้แล้วเราได้กันไปแล้วแต่เราก็รีบลุกครับเราไม่ถือนานนะครับเราไม่ถือนานเดี๋ยวตลาดมันมาเอาคืนนะครับผมแต่เราก็ไม่ได้เล่นสั้นเราเล่นเอา risk reward นะครับเราเอาพันจุด พันจุดนี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องเยอะไปมากกว่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเทรด 0.1 อย่างเงี้ยวันละ100เหรียญแล้วนะครับก็เพียงพอแล้วครับประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อตลาดได้ของแล้วก็อยู่ที่เขาแล้วครับว่าเขาจะส่งมอบราคาให้มันลงไปตามเทรนเดิมหรือเขาจะ change character ขึ้นไปแต่ไม่ว่าจะกรณีไหนๆนะครับเราสามารถที่จะวางแผนรองรับได้เสมอเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น high นี้หรือ low นี้คือโครงสร้างจริงทั้งนั้น หมายความว่าถ้ามันเบรกมันก็จะเบรกจริงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องจับตารอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเลือกทางไหนแต่ถ้าเราจะเล่นสั้นภายในวันจริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปอาศัย time frame M1 เลยนะครับผมซึ่ง M1 ผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่เท่าไหร่แล้วก็จะแนะนำสำหรับกลุ่ม Community มากกว่าเนาะเพราะว่าเราอัปเดตกราฟกันแบบว่า กัน real time นะครับฉะนั้นถ้า M1 เนี่ยบางทีโครงสร้างเขาผ่านไปแล้วนะครับถ้าผมให้ setup ทิ้งไว้บางทีเงื่อนไขอาจจะเปลี่ยนอย่างเช่นตรงนี้จริงๆอ่ะน่าเข้า แต่ นะครับแต่เราต้องดูทรงตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง ผมมองว่าอนาคตเนี่ยนะครับ มันจะมาหรือเปล่า หมายความว่าถ้ามันสร้างเงื่อนไขอะไรที่เป็นการ cancel ตรงนี้นะเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าน่าจะรอดูไปก่อนเนาะสำหรับใครที่ดูทาง YouTube นะครับผมแต่ถ้าใครอยากสนใจนะฮะอยากมาสัมมนาหรือมา Join Community เนี่ยสามารถติดต่อที่ Line Support ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ เท่ากับว่าแผนทองคำประจำวันนี้นะครับยังคงมองลงนะครับ แล้วก็ รอให้เขาเลือกทางนะครับผมอ่ะโอเคก็ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ TP ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ